ก้าวไกลจ่อฟ้องกลับแรมโบ้ ด้านเจี๊ยบอมรรัตน์ซัดกลับไร้สาระ ยันว่าไม่ได้กระทำการหมิ่นเหม่ ม หนึ่งหนึ่งสอง แจ้งเฝ้าสังเกตการณ์ม็อบหน้าสภา เมื่อเวลาเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาของวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ที่รัฐสภา นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อ และนางอมรรัตน์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล แถลงถึงกรณีที่มีกระแสข่าว นายสุพร อัฏฐาวงศ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการประจำนาประจำนายกรัฐมนตรี จะดำเนินคดีต่อนางอมรรัตน์ โดยใช้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และพระราชบัญญัติพรบคอมพิวเตอร์ โดยนายวิโรจน์กล่าวว่า เป็นเหตุการณ์ที่ใช้กฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ในการตีความอย่างกว้างตามอคติ หรือตีความตามอุปทานหมู่แห่งความเกลียดชังของนายสุพรเอง ซึ่งเพื่อขยายวงแห่งความเกลียดชังให้กว้างขึ้น เพื่อกีดขวางการทำงานของอำนาจนิติบัญญัติ เพื่อปิดปากการตรวจสอบจากสสซึ่งทำงานให้กับราษฎรทุกคน นายวิโรจน์กล่าวต่อว่าวันนี้ผู้ที่กระทำหรือคือนางอมรรัตน์โดยเบื้องต้นทางฝ่ายกฎหมายได้ตรวจสอบแล้วพบว่าข้อกล่าวหาทั้งหมดยืนยันว่าเป็นการตีความโดยใช้อคติของผู้ร้อง ซึ่งทางตนกำลังรอดูท่าทีของตำรวจว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่ ซึ่งจะฟ้องต่อศาลไม่เพียงแค่แจ้งความกับตำรวจ เพราะต้องการให้คดีเข้าสู่ศาลยุติธรรมให้เร็วที่สุด และเรื่องการแจ้งความเท็จตามมาตรา หนึ่งเจ็ดเจ็ด ตนขอฝากถึงตำรวจ ถ้ารู้ว่านางอมรรัตน์ไม่ได้เข้าข่ายกระทำความผิดตามข้อกฎหมายแล้ว แต่ยังคงใช้กฎหมายกลั่นแกล้ง ก็จะดำเนินคดีกับตำรวจด้วยมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด และมาตรา สองร้อย คือจงใจใช้คดีอาญากลั่นแกล้งให้ผู้อื่นต้องรับโทษ โดยจะร้องต่อศาลอาญาแผนกคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง ไม่แจ้งความกับตำรวจ เป็นการตีความตามอคติของตัว และจะมุ่งสร้างอุปทานหมู่ เพื่อจะสร้างความเกลียดชัง จับแพะชนแกะ จับโพสต์นั่นโพสต์นี่มาโยงกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ นี่คือความกลัวและอันตรายของการใช้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เป็นอีกตัวอย่างที่สังคมคือการเอาตัวประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่ง สอง แต่ที่จริงแล้วเป็นการกระทำระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท ซึ่งตนต้องเตือนทางนายสุพร ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี ด้วยความปรารถนาดี เพราะเจอก็ยังทักทาย ทั้งนี้การใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อย่างกว้างมุ่งหมายมาขัดขวางการทำงานฝ่ายนิติบัญญัติ อย่างนี้ต้องถามนายสุพรว่าสมควรหรือไม่ หรือเป็นการกระทำที่บังอาจหรือไม่ ก็ต้องรอฟังเป็นการเตือน ถือว่าเป็นการ เป็นการเตือนพี่เตือนน้อง เตือนเพื่อนก็แล้วกันเพื่อความสบายใจ นายวิโรจน์กล่าว นายวิโรจน์กล่าวเพิ่มเติมว่า นางอมรเป็นคณะ กรรมาธิการ กมธ.พัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชน ด้วยถือว่ามีบทบาทโดยตรงในหน้าที่กิจการทางการเมือง ทั้งหมดที่ต้องพิจารณาที่ต้องตรวจติดตาม ทำความเป็นกลางในฐานะ กรรมาธิการพัฒนาการเมือง ซึ่งเป็นการทำงานโดยหน้าที่ ทำไมถึงจะลงไปปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ อยู่ในม็อบไม่ได้ คนมองว่ามันไม่เป็นสสแล้ว จึงต้องดูว่าก่อนจะฟ้อง นางอมรต้องดูด้วยว่ามีหน้าที่อะไร ด้านนางอมรกล่าวว่ากรณีการอภิปรายไม่ไว้วางใจต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีซึ่งมีสามข้อหาได้แก่หลบหนีภาษี ปกปิดข้อมูลส่วนตัวเพื่อหนีการตรวจสอบ และกระทำผิดกฎหมายคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เป็นการกระทำหน้าที่อภิปรายของสสฝ่ายค้านตามปกติ ซึ่งนายสุพรได้แถลงข่าวว่าจะดำเนินคดีต่อตนในวันแรกของการอภิปรายด้วยข้อหาหมิ่นประมาทนายกรัฐมนตรี และวานนี้จะใช้กฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อีก ตนมั่นใจอย่างที่สุดว่าไม่ได้มีการกระทำที่เข้าข่ายกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ตนถือว่าการให้ข่าวของนายสุพรเป็นการให้ข่าวเพื่อจงใจ ใส่ร้ายหรือป้ายสี และหมิ่นประมาททำให้เสียชื่อเสียง ซึ่งตนตัดสินใจว่าจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ลอยนวล จะให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อคนที่พยายามจะใช้กฎหมายข้อนี้ปิดปากบุคคลทางการเมืองจะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างถึงที่สุด ไม่ว่าจะทางแพ่งหรือทางอาญา เพื่อให้ทราบว่าอย่ามากลั่นแกล้งรังแกกันโดยใช้ข้อหามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง กับผู้อื่นอีกต่อไป เมื่อถามว่าได้ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับข้อกฎหมายที่นายสุพรจะดำเนินคดีแล้วหรือไม่ นางอมรกล่าวว่าตนได้ทราบรายละเอียด จากการแถลงข่าวของนายสุพร แต่ยังไม่เห็นหนังสือแจ้งความของจริง ต้องรอให้ตนได้รับจดหมายจากกองบังคับการปราบปรามและกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ซึ่ง จากการแถลงข่าวของนายสุพรที่ตนเป็นผู้อยู่เบื้องหลังแกนนำม็อบ ตนรู้สึกว่าไร้สาระมาก และยืนยันว่าไม่ได้กระทำการหมิ่นเหม่เข้าข่าย ผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เมื่อถามถึงม็อบคณะราษฎรที่มาหน้ารัฐสภาเย็นนี้ จะไปสังเกตการณ์ด้วยหรือไม่ นางอมรกล่าวว่าถ้าเกิดว่า มีการชุมนุมถ้ามีเวลาไม่ติดอะไรสำคัญเพราะอยู่ใกล้ๆนี่เองทุกครั้ง สสพรรคเราก็ไปดู ซึ่งการเข้าไปอยู่ในพื้นที่ชุมนุม และถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในพื้นที่ชุมนุม ทั้งที่ทุกครั้งเข้าไปทำหน้าที่ในส่วนที่พรรคแต่งตั้งให้ไปสังเกตการณ์ พรรคก็จะมอบหมายว่าให้ว่าใครที่มีหน้าที่รับผิดชอบด้านใด และตนก็เป็นผู้ที่เข้าไปติดตามผู้ชุมนุม และติดตามการชุมนุม แม้กระทั่งติดตามการชุมนุมของม็อบอีกฝ่ายหนึ่งก็ไปเหมือนกันอย่างม็อบของเสื้อเหลืองที่ไปหน้ารัฐสภา ไปแล้วเอาข้อมูลมาประมวลดูว่าม็อบนี้มีคนแค่ไหน วัตถุประสงค์อย่างไร มีการใช้ความรุนแรงจริงหรือไม่ ซึ่งเราเป็นกรรมาธิการต้องดูเรื่องนี้ด้วยตนเอง ซึ่งหากไม่ได้อยู่ด้วยตนเองแล้วจะทราบได้อย่างไร จะไปเป็นพยานได้อย่างไร จะให้นั่งในห้องแล้วจินตนาการตามข่าวก็ไม่ก็ไม่ได้ ต้องลงไปดูด้วยตัวเอง ในส่วนนี้จึงเกิดเป็นการจับแพะชนแกะว่าตนเข้าไปมีส่วนร่วม ด้านนายวิโรจน์กล่าวว่าเบื้องต้นต้องไปดูว่ามีความรุนแรงด้วยหรือเปล่า ถ้าเกิดเป็นการชุมนุมที่สงบปฏิบัติกับผู้ชุมนุมอย่างเป็นธรรม สสพรรคก้าวไกลจะไปสังเกตการณ์สักหน่อย หากพบว่ามีการร้องเรียนหรือใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมเกินกว่าเหตุ ไม่สมสัดส่วนในฐานะสสหรือยิ่งนางอมรซึ่งเป็นกรรมาธิการพัฒนาการเมืองยิ่งต้องลงไปดูโดยหน้าที่ หากไม่ไปดูก็คงเป็นกรรมาธิการไม่ได้ ส่วนความที่จะแจ้งความนั้นขอดูในส่วนของรายละเอียดและปรึกษาทนายก่อน แต่จะไม่แจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่จะดำเนินการร้องต่อศาลเลย จะแจ้งในข้อหาหมิ่นประมาทก่อน ต้องดูคำร้องและท่าทีของเจ้าหน้าที่ก่อน ถ้าเจ้าหน้าที่รับแจ้งความนายสุพร ก็จะแจ้งความเท็จเลย ต้องดูเนื้อด้วยว่านายสุพรแจ้งจะได้นำไปร้องทุกข์ต่อศาลต่อ แต่ถ้าเนื้อที่ร้องเจ้าหน้าที่รู้ว่าคนละเงื่อนเวลา เงื่อนไข คนละเงื่อนไขเราเชื่อได้ว่าจงใจใช้คดีอาญากลั่นแกล้งนางอมร ตนก็จะแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและกลุ่มที่มาแจ้งความด้วย เพราะที่แถลงการณ์เขาไม่ได้บอกว่ามีคนเดียว แต่จะเป็นกลุ่ม ก็อาจจะแจ้งทั้งกลุ่ม ศรัณย์วุฒิอัดบิ๊กตู่บริหารประเทศล้มเหลว ทำเศรษฐกิจพังพินาศ คนจนทั้งประเทศ ฟ้อง หนึ่งหนึ่งสอง ฝ่ายตรงข้าม โดนซีกรัฐบาลประท้วงพาดพิงสถาบัน วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที ที่รัฐสภา ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่มีนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร ทำหน้าที่ประธานประธานการประชุม พิจารณายติ การอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลต่อเป็นวันที่สี่ โดยทันที นายสราวุธ สส.อุตรดิตถ์ พรรคเพื่อไทย ขึ้นพูดปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ลุกออกจากที่นั่งทำให้สราวุธพูดขึ้นว่านายกอย่าเพิ่งลุกไปไหน กรุณานั่งฟังก่อน หนีเลยเหรอ โอ้โห ไม่ฟังของดีเลยเหรอ ไม่ต้องมาโบกมือหรอก ทั้งนี้การอภิปรายครั้งนี้ตนมีใบเสร็จหลายใบ และจะแฉว่าคนที่บอกว่าไม่รับเงินชั่วๆ มันจริงหรือไม่ และจะทำหน้าที่สสให้ดีที่สุด ภายใต้ข้อกำหนดที่มีสภาเป็นสภาที่มีรัฐธรรมนูญฉบับโจร ร่างไว้ทำให้สภาถูกกดทับ เป็นสภาเผด็จการ ตอนนี้ประเทศไทยอยู่ในสภาพที่บ้านเก่า เสาทรุด หก ปีที่เผด็จการประยุทธ์ล้มล้างประชาธิปไตยผลาญเงินเป็นจำนวนมาก ไปซื้ออย่างอื่นโดยที่ไม่จำเป็นเป็นการเอื้อเจ้าสัวมากที่สุด โกงมากที่สุด ตนไม่สงสัยว่าเหตุใดนายกจึงเผ่นหนี ทนฟังไม่ได้ เพราะเศรษฐกิจไทยพังพินาศ คนจนทั้งแผ่นดิน ยอดพุ่งสูงสูงที่สุดเลย สิบห้า ล้านคน ขณะที่หนี้ครัวเรือนพุ่งเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประชาชนฆ่าตัวตายมากที่สุด บ่อนการพนันเพิ่มมากที่สุด นายศรัณย์วุฒิกล่าวต่อว่าวันนี้เสาบ้านเก้าต้นเสื่อมทรุดหมด เริ่มจากต้นที่หนึ่ง รัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ เป็นเผด็จการสืบทอดอำนาจ ต้มคนทั้งโลก แต่ต้มคนไทยที่รักประชาธิปไตยไม่ได้ ต้นที่สอง นิติบัญญัติ สส นั่งในสภาเต็มเลย แต่พอจะยกมือแก้ไขรัฐธรรมนูญ กลับไปไม่เป็นต้องมีเสียงสวกลายเป็นถูกทำหมัน ตายตั้งแต่ยังไม่เกิด ต้นที่สาม ฝ่ายบริหารล้มเหลว ไร้ผลงาน ต้นที่สี่ ศาลและองค์กรอิสระ บางครั้งต้องดูว่าธงจะไปทางใด เพราะมันถูกสั่งได้ จะเห็นได้ว่ารถถังมันหนักกว่าประชาธิปไตย เอียงกระเท่เร่จนประชาธิปไตยจะหักล้มตีลังกาหมดแล้ว ต้นที่ห้า ชาติ วันนี้ชาติเป็นของประชาชน ผู้มีอำนาจต้องทำให้ประชาชนรักชาติ อย่าให้รู้สึกว่าชาติเป็นของใครบางกลุ่ม หรือบางคน ต้นที่หก เศรษฐกิจพังพินาศ ประชาชนต้องไปต่อคิว น่าสงสาร น่าเห็นใจ ต้นที่เจ็ด ศาสนา เราทำนุบำรุงดูแลดีหรือยัง หรือว่าไปส่งเสริมอย่างอื่น ต้นที่แปด สังคมเสื่อมทรุดแตกแยก การศึกษาล้มเหลว มีความเหลื่อมล้ำที่สุด ส่วนต้นที่เก้า ขอเก็บไว้ตอนท้าย นายสราวุธกล่าวว่าคนที่บอกว่าไม่รับเงินชั่วๆ แต่วันนี้ตนจะบอกว่ารับเงินชั่วๆอย่างไร จึงขอพุ่งเป้าที่กระทรวงกลาโหมและรัฐมนตรีโดยตรง ซึ่งมีการจัดซื้อรถบัสประมาณ สี่ร้อยยี่สิบเก้า คัน มูลค่า สองพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท โดยมีบริษัท อ ชนะการประมูลทุกครั้ง เทคนิคการประมูลจะไม่ซื้อล็อตใหญ่ แต่จะซอยล็อตเล็กๆ เพื่อผ่านแบบสบายๆ เช่นซื้อ ห้าร้อยสิบสอง คัน แต่ประมูลแค่ ห้าร้อย คันก่อน เพื่อให้เงินเกิน การประมูลไม่น่าเชื่อว่าใจดำกับประเทศและงบประมาณแผ่นดิน รถบัสคันหนึ่งราคา สี่จุดห้า ล้าน ลดให้แผ่นดินและภาษีประชาชนแค่หมื่นกว่าบาท ล็อตนี้มันพันกว่าล้าน ไม่ใช่น้อยๆที่ประมูลไปทั้งหมด แก๊งนี้หมื่นกว่าล้าน นายสราวุธกล่าวว่าส่วนเทคนิคการเทียบราคาจะเห็นว่าปล่อยให้เป็น บริษัทภรรยากับสามีมาเป็นคู่เปรียบเทียบตลอด เป็นบริษัทคู่เปรียบเทียบกำมะลอเพื่อหัวประมูล พบข้อพิรุธทุกขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างและมีการซอยงบประมาณ งบประมาณแผ่นดินของงบกลาโหม มันเจ็บปวดจริงๆ สงสารประชาชนคนไทยที่ต้องตกระกำลำบากยากจน เพราะเอางบประมาณแผ่นดินไปโกงกิน โดยตนจะดำเนินการกับนายกรัฐมนตรีในฐานะความผิด พรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ พอศสองห้าสี่สอง ในมาตรา สิบ เนื่องจากละเว้นไม่ยกเลิกการเสนอราคา นี่หรือที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่าไม่รับเงินชั่วๆ ขณะที่ธุรกิจทางด้านเกษตรและพลังงาน สัมปทานเดินรถสนามบินและโรงพยาบาล ต่างก็มีเจ้าสัวผูกขาด มีการไปกว้านซื้อที่ดินจากที่ตาบอดราคาถูก กลายเป็นที่ตาสว่างที่ราคาเพิ่มขึ้นหลายพันเท่า สามารถทำให้ถนนตัดผ่านผืนนั้นได้ และตอนกว้านซื้อรู้ล่วงหน้าว่าที่ไหนจะมีการพัฒนา และรถไฟฟ้าจะไปตรงไหน ซื้อดักหน้าหมดเลย รองผบชน.เผยตำรวจอนุโลมให้ชุมนุมได้ เลี่ยงปะทะ ยับยั้งผิดกฎหมาย หากเลยกำหนดที่แจ้งจะประเมินสถานการณ์อีกครั้ง เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีของวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ที่หน้าบริษัทสามเสน บริวเวอรี่จำกัด ถนนสามเสน พลตำรวจตรีปิยะ ตะวิชัย รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล กล่าวถึงกรณีกลุ่มม็อบแฟลชนัดชุมนุมที่หน้ารัฐสภาในชื่อ เจ็ด ปีแห่งความล้มเหลว คู่ขนานกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจของสภาผู้แทนราษฎร ว่าสำหรับการชุมนุมวันนี้เป็นฝ่ายฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินและพรบควบคุมโรค แต่จะอนุโลมให้ผู้ชุมนุมในการจัดชุมนุมได้เพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะ ซึ่งกลุ่มตำรวจจะเน้นดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยและรักษาความปลอดภัยเป็นหลัก จะยังไม่บังคับใช้กฎหมายทันที แต่จะบังคับใช้กฎหมายภายหลัง ส่วนการนำกำลังเจ้าหน้าที่และรถน้ำเข้ามาในพื้นที่นั้น เป็นการเตรียมการไว้เผื่อมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด โดยตำรวจจะใช้กำลังเท่าที่จำเป็น หากผู้ชุมนุมอยู่ในความสงบเรียบร้อยก็จะไม่ใช้มาตรการรุนแรง เบื้องต้นผู้จัดชุมนุม แจ้งจัดการชุมนุมถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา หากครบกำหนดแล้วกลุ่มผู้ชุมนุมยังไม่ยุติ ตำรวจจะประเมินสถานการณ์อีกครั้ง ฝากรบกวนกดไลค์ กด Subscribe และก็สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ